บีสต์ วงนี้นี่ มีความคาดหวังอะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ชื่อเพลงนี่แบบ ทำไมชอบตั้งชื่อเพลงแบบนี้ มี บี ที เอส ใช่ไหม แล้วก็ จี ดี Butterfly ยังไม่รวมเพลงสากลที่แบบล้วนแต่เป็นผีเสื้อ ถ้าให้เดาก็คงเป็นความรักที่บินจากไปไม่กลับมา บลาบลา ดูเลย ไป อ้าว หน้าเรียวเชียว ผอมแล้วก็หล่อ โอ้
불어오는 바람에 흔들린 건 네 잘못이 아냐. 널 잡아주지 못한 건 나니까 미안해하지 마.
คอตุ้มดูขายาวทีเดียว
보잘것없는 내겐 날아와
กีกวังอ่ะ
기 넘어준 너.
โอ้
이제 모두 다 식었지만
เป็นหมอกจางๆ
고마운 마음뿐이야.
นี่ไง มาละ
오래 걸리지 않길.
อ้า
아무리 멀어도 내가 널
ชอบเสียงนาง
있게 난 그거 하나면 괜찮아. 넌 아름답게 날아가. My butterfly, my butterfly,
อ้าว เสียงลีดเหรอ
my butterfly. 부디 오래 걸리지 않길.
โอ้ เป็นซิโบลิกใช่ไหม ดอกไม้สีฟ้า
마 그냥 예전으로 돌아온 것뿐이야. 너가 오기 전 내 세상은 원래 어두웠으니까 아무리 참아내려고 해도 되지 않는 게 있다면 널 부르는 입술이 참
มีนาฬิกาทรายด้วย โอ้ยชอบอะ
밉고도 안쓰러울 뿐이야. 부디 오래 걸리지 않길. 아무리 멀어도
ดูอ้างว้างดีว่ะ
수 있게 난 그거 하나면 괜찮아. 넌 아름답게 날아가. My butterfly, my butterfly, my butterfly.
หล่อแท้
부디 오래 걸리지 않길. 정말 괜찮다고 쓰러지려는 밤을 일으켜 세우고 실은 아무 것도 버리지 못해 나 약한 나라도 제발 돌아와 날 떠나지 마. 쉬운 말조차도 할 수 없는 걸 내게서 벗어난 너의 날갯짓이 넌 아름다워서
บินไป
오래 걸리지 않길 아무리
โอ้
내가 널
โอ้โห
있게 난 그거 하나면 괜찮
อื้อ
넌 아름답게
ไว้ลายมาก
My butterfly,
อ้า
my butterfly 부디 오래 걸리 지 않 길.
อยู่ข้างซ้ายด้วย Beast Butterfly อืมงานดี มีความหมายเล็กน้อยกับ เอ็ม วี เขาก็ใส่ symbolic ดี รู้เรื่องด้วย โอ้ เพลงช้า เพลงดูจะเป็นเพลงเศร้าด้วย ถ้าจากแบบ symbolic แล้วก็ feel ของ เอ็ม วี แต่ยิ้มทั้งเพลงเลย ไว้ลายวงที่ติ่งมานาน ตั้งแต่มัธยมนู่น ก็ดีนะไม่ต้องแบบเต้นหนักหน่วงอะไร แต่ว่าไม่เสียชื่ออ่ะ มันจะกลายเป็นเพลงผีดิบอีกเพลงหนึ่งต่อจากเพลงฝนฝนสักอย่างอ่ะ มันฟังเพลินดีว่ะ มันต้องขึ้นชาร์ตแน่เลยอ่ะ มันต้องได้ที่หนึ่งแน่เลยอ่ะ ไปนู่นแล้ว อันนี้คือซิงเกิลที่จะใช้ comeback เลยใช่ไหมอ่ะ หรือว่าแค่แบบเปยเปยมาส่วน comeback ก็จะเป็นเพลงเต้น เฮ้ยแต่เพลงนี้ก็ดีนะ แต่รู้สึกว่าจุนยอง attack มาก โอ้ look ดีจังเลย ไม่มีแรปเป็นวงที่ร้องดีอ่ะ อาจจะเนื้อเสียงกับพลังเสียงอาจจะอาจจะต่างกันในแต่ละคน แต่ว่าทุกคนร้องได้นะ เป็นวงที่เหมือนจะมาเรื่อยๆอ่ะ แต่ปล่อยเพลงมาทีไรก็ กลับมาตลอด เป็นวงผีดิบจริงๆอ่ะ